เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน จำนวนอีเมลที่กนกวรรณได้รับในแต่ละวันนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2561 แสดงได้ดังนี้นะครับนะข้อมูลในตารางนี้ก็เป็นข้อมูลการได้รับอีเมลของกนกวรรณนะครับวันที่ 1 28 ฉบับวันที่ 2 18 นะก็ไล่มาเรื่อยๆกระทั่งถึงวันที่ 31 นะวันที่ 31 ก็ได้รับไป 20 ฉบับนะแต่ละวันก็จะมีข้อมูล จำนวนอีเมลที่ได้รับทีนี้เขาบอกว่าให้ ทำอะไรครับนะสิ่งที่ต้องทำก็คือ 1ครับจงเขียนตารางความถี่ของข้อมูลชุดนี้โดยกำหนดให้จำนวนอันตรภาคชั้นเท่ากับ6ชั้น นะค่าเริ่มต้นเท่ากับ8นะครับและก็ค่าสุดท้ายเนี่ยเป็น44นะจากนั้นข้อ2ก็ให้หา ว่าชั้นใดมีความถี่สูงสุดข้อ3ให้หาว่าอันตรภาคชั้นที่5มีความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละเป็นเท่าใดข้อที่4จงหาว่าจำนวนวันที่กนกวรรณได้รับอีเมลน้อยกว่า32ฉบับคิดเป็นร้อยละเท่าใด ของจำนวนวันทั้งหมด นะในเดือนกรกฎาคมนะ2561นะก็เริ่มที่ข้อ 1 ก่อนเลยแล้วกันนะข้อ 1 ก็ให้เขียน ตารางความถี่นะครับ ตารางความถี่เขียนไงครับเราก็ มาข้อที่ 1 นะ ตารางความถี่ก็อันนี้ครับขีดตาราง โจทย์กำหนดอะไรมาบ้างโจทย์กำหนดว่า6ชั้น นะครับเราก็ขีดตารางไป6ชั้นก็คือ6บรรทัดนะครับ ตารางเนี่ยมันก็จะมี2เขาเรียก2ช่องนะ2หลัก นะครับ ช่องแรกก็จะเป็นอันตรภาคชั้น ช่องที่2ก็จะเป็นความถี่ โอเคนะทีนี้เขาบอกว่า6ชั้น นะเราก็ ขีดไป6บรรทัดอย่างเงี้ยครับ6แถวอย่างเงี้ย1 2 3 4 5 6 5นะ6ชั้น โอเคนะ โดยอันตรภาคชั้นแต่ละชั้นเนี่ยจะเป็น ตัวบ่งบอกนะครับว่าจำนวนอีเมล นะ โดยเขาบอกว่าให้ค่าเริ่มต้น นะครับในการได้รับจำนวนอีเมลเนี่ยเป็น8และค่าสุดท้ายเป็น44ก็คือเราก็เริ่มอย่างนี้ครับ ก็เริ่มต้นที่8นะภาคชั้นเป็น8นะครับ แล้ว เราก็แบ่งช่วงความกว้างระหว่างเลข8ถึงเลขอะไร นะครับที่มันไปจบสุดท้ายที่44แล้วมัน อะไรล่ะแบ่งได้ทั้งหมดเป็น6ชั้น งั้นสิ่งที่เราต้องหาถัดมาก็คือต้องหาความกว้างของอันตรภาคชั้น นะครับนะซึ่งความกว้างของอันตรภาคชั้นเนี่ยหาไงครับ ความกว้าง อันตรภาคชั้น นะครับ ความกว้างอันตรภาคชั้นก็หาได้จากเอาค่าสุดท้าย ลบค่าเริ่มต้น แล้วก็จำนวนอันตรภาคชั้น หารด้วยจำนวนอันตรภาคชั้น อย่างนี้ครับนะ ค่าสุดท้ายก็คือ44ถูกไหมค่าเริ่มต้นคือ8จำนวนอันตรภาคชั้น6นะก็หารกัน นะครับ44ลบ8ก็ได้เป็นอะไรครับ44ลบ8ก็ได้เป็น36นะ36หาร6ก็ได้เป็น6พอดี นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าความกว้างในแต่ละชั้นเนี่ยนะครับก็เท่ากับ6นะครับหมายความว่าไงก็หมายความว่า ชั้นที่1เนี่ยนะครับเราก็จะตั้งต้นที่เลข8นะครับแล้วก็นับถัดออกไป6อ่ะโดยที่นับเลข8ด้วยนะเลข8 9 10 11 12 13เงี้ยนับถัดไป6นะงั้นเลขถัดไปก็เป็น13อย่างเงี้ยครับ อย่าลืมนับ8ด้วยนะ นะอันนี้ความกว้างงั้นตัวสุดท้ายของชั้นที่1เนี่ยก็คือ13ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่อยากนับนิ้วอย่างเงี้ยนะ มันก็มีวิธีคิดนะครับ วิธีคิดในการหาเลขตัวสุดท้ายของแต่ละชั้น นะครับเลขตัวสุดท้ายอย่างเช่นเลขสุดท้ายของชั้นที่1นะครับ ค่าสุดท้าย นะค่าสุดท้ายของชั้น ที่1นะเราก็หาได้อย่างนี้ครับเราก็เอา8เนี่ยนะไปบวก6ไปบวกกับความกว้างของอันตรภาคชั้นแล้วก็ลบ1ด้วยเพราะว่าเราจะนับ8ด้วยถูกไหม นะครับ ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับเนี่ยคนก็จะได้เป็น13ถูกไหม8บวก6ก็เป็น14 14ลบ1ก็เป็น13เนี่ยก็เลยได้ค่าสุดท้ายเป็น13นะครับแล้วก็ตัวถัดไปของชั้นค่าแรกของชั้นถัดไปอันนี้13แล้วก็นับเป็น14ถูกไหม14ถึงอะไรครับความกว้าง6 14ถึง ก็เราก็นับ14 15 16 17 18นับไป6อ่ะ19ก็จะถึง19นะหรือจะใช้วิธีการคำนวณก็ได้นะค่าสุดท้าย ของชั้นที่2เนี่ยก็หาได้จากเอา10 14ตั้งแล้วก็บวกกับ6นะแล้วก็ลบ1ก็จะได้เป็น19นั่นเอง นะครับ นี่19แล้วงั้นชั้นที่3ค่าแรกของชั้นที่3ก็จะเป็น20ถูกไหมแล้วก็นับถัดไปอีก6ครับหรืออาจจะใช้วิธีการคำนวณนะเอา20มาบวก6แล้วก็ลบ1ก็จะได้เป็น25อย่างนี้ครับ ชั้นถัดไปชั้นที่4ก็จะเริ่มที่26นะครับ อันนี้ชั้นที่3ชั้นที่4ค่าสุดท้ายของชั้นที่4เราก็เอา26มาบวก6แล้วก็ลบ1นะก็จะเท่ากับ31นั่นเอง นะครับ ต่อไปก็เป็น32นะครับ ชั้นที่5นะค่าเริ่มต้นที่32ค่าสุดท้ายเราก็32บวก6ลบ1เท่ากับ เท่าไหร่เท่ากับ37นะครับ อย่างนี้ นะครับ อ่ะแล้วต่อก็ค่าชั้นสุดท้ายจะเริ่มที่38นะครับ38นะครับเราอาจจะนับก็ได้นะนับไป6นับตัว38ด้วยนะ38 39 40 41 42 43นะครับนับไป6ก็44นะ ถูกไหมเดี๋ยวนับ38ด้วย38 39 40 41 42นับไป6 43จบที่43นะครับ แต่เขาให้ค่าสุดท้ายเป็น44แต่มันจบ43 นะครับถ้า 44 ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า 43 มันก็ครอบคลุมข้อมูลทั้งหมดแล้วนะข้อมูลสูงสุดที่มีอยู่มันไม่ถึง 44 มันไม่ถึง 43 หรอก นะครับนะก็โอเคก็ครอบคลุมแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นั้นชั้นที่6เนี่ยค่าสุดท้ายของชั้นที่6นะถ้าเราไม่อยากนับนิ้วเหมือนเมื่อกี้เนี่ยเราคำนวณได้ ก็คือ เอา38เนี่ย มาบวก6แล้วก็ลบ1นะมันจะได้เป็น43พอดี โอเคนะอันนี้ก็คือการหาค่าแรกกับค่าสุดท้ายในแต่ละชั้นทีนี้ยังไงต่อครับ เราก็มาหาความถี่ อย่างชั้นแรกเนี่ยอันตรภาคชั้นที่1นะ ชั้นแรกเนี่ยเราก็หาค่า จำนวนอีเมลที่ได้รับ8ฉบับถึง13ฉบับมีกี่ครั้งเราก็ไปนับดูว่า8ถึง13ฉบับมีกี่ครั้งครับนะ13 13 13นะก็มี1ครั้ง นะครับ8ถึง13นะ11ด้วย1ครั้ง2เป็น2ละ8ถึง13นะ คือ8ถึง13เอา13ด้วยก็3ครั้ง นะก็ความถี่เป็นเท่าไหร่1 2 3ได้รับ3ครั้งก็ เขียน3ลงไป ต่อไปได้รับอีเมล3จำนวน3วันไม่ใช่3ครั้งได้รับอีเมล14ถึง19ฉบับ14ถึง19ฉบับมีอยู่กี่วันนะกี่หรือกี่ครั้งนั่นแหละที่ได้รับอีเมล14ถึง19ฉบับเราก็ลองไปนับดู14ถึง19ก็15เนี่ยได้ใช้สีแดงบ้างเดี๋ยวงง15ได้นะครับ1 17ได้นะนับถึง19 16ได้ ติ๊กไว้ก่อนก็ได้นับถึง19 17ได้20ไม่ได้ละ17ได้18ได้18 15ได้18 17โอ้มีหลายครั้งเลยนะครับลองนับดูดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดยัง ดูดีๆนะหมดแล้วใช่ไหมเอ้า18ด้วยนี่18วันก็ อยู่ในช่วงระหว่าง14ถึง19นะครับเราก็นับได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อ11เดี๋ยว1 2 3ลองนับดูนะ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ครับ อันนี้เป็น11นะที่ได้รับอีเมล14ถึง19ฉบับ นี้ชั้นที่3นะเมื่อได้รับ กรณีที่ได้รับอีเมล 20-25 ฉบับดูว่ามีกี่ครั้งครับ อะไรแล้วเนี่ย 20-25 ใช่ปะอันนี้28ไม่ใช่นี่ไง23 26เกิน25ไม่ใช่นะครับ แล้วก็23 27ก็เกิน25 24ได้23ได้24ได้ นะ20ได้25 25ก็ได้นะ20ถึง25ครอบคลุม25ด้วย25 20 22 30ไม่ได้25ได้26ไม่ได้20ได้อ่ะทั้งหมดมีกี่ครั้งครับที่ได้รับอีเมล 20ถึง25 ฉบับก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้10 ครั้งนะครับก็ความถี่ตรงนี้ก็เป็น10นั่นเอง นะครับต่อไป เมื่อกรณีที่ได้รับอีเมลนะ26ถึง31นะครับ26ถึง31เนี่ย ก็28ใช่นะ28ก็อยู่ในช่วง26ถึง31 28 26 27 13ไม่ใช่32ไม่ใช่ มีอะไรอีก30ใช่นะครับ26ครอบคลุมนะ26ถึง31มีกี่ครั้งครับ1 2 3 4 5นะมีอยู่5ครั้งนะครับก็เขียนเป็น5ต่อไปเมื่อได้รับตอนที่ได้รับอีเมลกรณีที่เราได้รับอีเมล32ถึง37นะครับเราก็มาดู32ถึง37นะอันนี้ติ๊กไปหมดแล้วนะ32ถึง37อันนี้ไม่ใช่32ก็มีอยู่อันหนึ่ง เป็นรูปอย่างนี้ ที่เหลือติ๊กไปหมดแล้วก็เหลือ32 1อัน นะครับก็ความถี่ก็เป็น1ต่อไปเมื่อตอนที่ได้รับอีเมล38ถึง43นะ38อยู่ไหนครับไม่มี ให้ติ๊กหมดแล้วนะก็เหลืออยู่อันเดียวนะถึง43ก็คืออันนี้แหละนะครับ43ฝั่งนี้ก็ติ๊กหมดละ ก็เหลือ13อยู่อันเดียวนะครับงั้นความถี่ก็เป็น1นั่นเอง นะครับโอเคนะก็ ครอบคลุมหมดแล้วถ้าเราเอาความถี่มารวมกันเนี่ยเราจะพบว่ามันได้31นะลองไปดู นะครับเพราะว่ามันมี31วันไงนะก็ นับจำนวนออกมานะครับจำนวนวันที่ได้รับอีเมลในแต่ละช่วงชั้นเนี่ยก็ต้องรวมกันแล้วได้31นะครับอ่ะจบอันนี้ก็เป็นข้อที่1นะตารางความถี่ของเราก็ได้ตามตารางนี้ครับ เห็นนะข้อที่1จบนะ ข้อที่2ครับ ข้อที่2อันตรภาคชั้นใดมีความถี่สูงที่สุดตอบได้เลยว่าอันตรภาคชั้นที่2นะครับ เราก็ตอบอย่างนี้ครับ อันตรภาค ชั้น14ถึง19นะมีความถี่สูงสุดก็คือ11สูงสุด นะคือ11นั่นเอง นะครับอ่ะข้อ2ก็ข้อ3ก็ง่ายๆข้อที่3อันตรภาคชั้นที่5มีความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละเป็นเท่าใดนะครับ นับไปครับชั้นที่5 1 2 3 4 5ชั้นที่5ก็คือชั้นนี้ นะครับเนี่ยชั้นที่5มีความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละเป็นเท่าไหร่ นะครับ ข้อที่3เดี๋ยวคำนวณตรงนี้แล้วกันนะข้อ3ให้หาร้อยละของความถี่สัมพัทธ์นะครับ หาร้อยละความถี่สัมพัทธ์เนี่ยหายังไงครับ ความถี่สัมพัทธ์ นะร้อยละ ความถี่สัมพัทธ์นะครับก็หาได้จากเราก็เอาความถี่ในชั้นที่เราสนใจก็คือชั้นที่5ใช่ไหมเอา1ตั้งหารกับความถี่รวมทั้งหมด นะครับความถี่รวมทั้งหมดก็เป็นเท่าไหร่ครับเราก็เอา3มาบวก11บวก10บวก5บวก1บวก1นะความถี่รวมทั้งหมด นะ3บวก11บวก10บวก5 3บวก11บวก10บวก5บวก1บวก1หารกันแล้วก็คูณ100ครับจบ นะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ1ส่วน31คูณ100ก็ได้ประมาณ 3.2 นะครับ ร้อยละ 3.2 ก็ตอบนะครับ ตอบร้อยละนะ 3.2 นั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4 นะ ข้อที่ 4 เขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ ข้อที่ 4 ถามว่าจำนวนวันที่กนกวรรณนะครับ ได้รับอีเมลนะครับน้อยกว่า 32 ฉบับคิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนวันทั้งหมดในเดือนกรกฎาคม 61 นะครับน้อยกว่า 32 ฉบับ นะครับก็คือ น้อยกว่า 32 ฉบับก็คือตั้งแต่ 8 ถึง 31 ฉบับ ถูกไหมอันนี้ 32 ไม่ได้แล้วเพราะงั้นเราก็ น้อยกว่า 32 ฉบับเราก็เอาจำนวนความถี่ตั้งแต่ชั้น ที่ 1 ถึงชั้นที่ 3นะมาชั้นที่4นะมารวมกัน นะครับก็คือตั้งแต่ที่ได้รับอีเมล 8 ถึง 31 ฉบับนะครับเอามารวมกัน นะ เราก็จะได้แล้วก็ไปหารด้วย จำนวนวันทั้งหมดนะครับแล้วคูณ100ออกมาก็จะคิดได้ออกมาเป็นร้อยละ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็หาได้อย่างนี้ครับ ร้อยละในข้อนี้นะเราก็หา จำนวน วันนะครับจำนวนวันที่กนกวรรณได้รับอีเมล น้อยกว่า32ฉบับวิธีหาจำนวนวันก็เอา น้อยกว่า32ใช่ป่ะก็เอา3มาบวก11บวก10บวก5นะครับ เพราะว่าได้อีเมล8ถึง13ฉบับเนี่ยมันมีอยู่3วัน ได้รับอีเมล14ถึง19มี11วันก็มารวมกัน นะครับแล้วก็ได้รับอีเมล20ถึง25มี10วัน26ถึง31มี5วัน อันนี้คือได้รับอีเมลน้อยกว่า32ครั้ง นะ จำนวนวันเหล่านี้คือรับอีเมลน้อยกว่า32ครั้งนะมันสูงสุดที่31ครั้ง งั้นร้อยละของเราก็เอา3ครับ เอาช่วงชั้นเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน นะก็เอา3บวก11ถูกไหมแล้วก็บวก15บวก10บวก5นะเอาแค่นี้นะ11บวก10บวก5แล้วก็หารด้วยอะไรครับร้อยละหารด้วยจำนวนวันทั้งหมดนะร้อยละของจำนวนวันทั้งหมดนะ จำนวนวันทั้งหมดก็คือ31แล้วก็คูณ100ก็จะได้ออกมาเป็นร้อยละนะครับ เราก็คิดเลขออกมานะครับ อันนี้ก็เป็น3บวก11ก็เป็น14บวก10 24 24บวก5เป็น29นะครับ ก็เป็น29ส่วน31คูณ100เลขที่ออกมาก็เป็นเลขประมาณ 93.5 นะครับ เราก็ตอบว่าเป็นร้อยละนะครับ 93.5 นั่นเองนะครับ เอาละก็ได้คำตอบทั้งหมดตามนี้นะครับข้อที่1นะครับข้อที่1ก็ได้ตามตารางนี้ นะครับข้อที่2ก็ นะอันตรภาคชั้นที่มีความถี่สูงสุดก็คือ 14-19 นะมีความถี่เป็น 11 อันตรภาคชั้นที่5มีความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละเป็น 3.2 นะครับ แล้วก็ข้อ4นะร้อยละ ของจำนวนอีเมลที่ได้รับน้อยกว่า32ฉบับเนี่ยก็เป็น 93.5 นั่นเองนะครับ โอเคนะ